สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีทุกๆคนเด้อ
สบายดีทุกคนเด้อ
ขายเลขพี่น้องมื้อนี้ ขายเลขอยู่หน้าเฮือนเด้อพี่น้อง ขายเลขอัน เลขลาว เลขสุ่ม
เลขกดเด้
หกโต เลขขายเลขกดพี่น้อง
อันนี้กันจักเนาะ จัก
แม่น
แนวกดเลขออกมาเลขหกโตพี่น้อง
คันถืก 1,000 ก็ได้ 400 ล้านกีบพี่น้อง
ได้ 400 ล้าน ถืก 1,000 1,000 กีบ
แม่เฒ่าใจ เพิ่นมาซื้อเลขซอยพี่น้อง
หวยพัฒนาลาวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ผิดกฎหมายตัวนี้
ขายกันเนี่ยพี่น้อง ขายอยู่แคมทางเลย
ขายอยู่แคมทางใต้ไฟพี่น้อง อันนี้เป็นของน้องคอน เพิ่นขายพี่น้อง เพิ่นเอามาขายเอง
แม่น
พอได้เปอร์เซ็นต์
เช่าเพิ่นมาเนาะแม่
เช่าเพิ่นตัวนี้ก็ 300,000 พี่น้อง ราคา 300,000 ถ้าเฮาเลิกขายเฮาก็ไปส่งเพิ่น
ขายทั้งอันเลขกดแล้วก็เลขจดพร้อมพี่น้อง
เลขจดนี่ก็ขายพี่น้อง หวยใต้ดิน <laughs> ตัวนี้ 1,000 ได้ 80
แม่น
5,000 แต่ว่าเลขสามตัวก็ 1,000 ก็ได้ 500,000 เนาะ และได้ขายดีอยู่บ่ลูกมื้อนี้
ได้ขายอยู่ อันเลขออกกะ 8 โมงพี่น้อง อันนี้กะ 8 โมงปลายแหละ เลขออกเลขกะปูเนาะแม่
ออกเลขกะปู
มีอันคนถืกนำน้องคอนคนหนึ่งพี่น้อง ยายแออยู่บ้านกะลอง น้องคอนเขาไปขายกับหมู่ เขาไปขายให้เพิ่น เพิ่นถืกนำ 3,000 กีบ
เพิ่นถืก 3,000 กีบบ่ลูก
แม่น โอ้ ได้เท่าใดแม่
กะเพิ่นถืกเลขจดเนาะ
แม่น
เลขจดก็ 1,000 ก็ 80 ก็ไล่ 83 ก็ 24 240,000 พี่น้อง
240,000 พี่น้อง มื้ออื่นไปส่งเงินเพิ่น เอาเงินนำแม่แล้วก็ไปส่งให้เพิ่น เพิ่นถืกนำน้องคอน
ตอนขายเพิ่นก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นสลวนหลาย
แม่น
แม่ก็จดเลขอันนี้ให้เพิ่น เลขจดเพิ่นก็กดเลขหวยพัฒนาลาวแหละพี่น้อง
ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว หนาวพี่น้อง อากาศหนาวอยู่พี่
แม่ใจเพิ่นก็มาซื้อลุ้นนำกันจนเลขออกเลยพี่น้อง
เลขออกเลยพี่น้อง ยังบ่ทันกลับอยู่ พากันนั่งหลิ้นก่อน
ก็หลายคนอยู่มาขาย มาอันซื้อซอยน้องคอน หาเงิน เพิ่นก็ฮู้จักหาเงินพี่น้อง นั่งขาย แม่ก็นั่งเป็นหมู่นำ
ขายดีอยู่พี่น้อง หาก็ได้ขาย จักงวดก็แม่ สามบ่
สามงวดนี่แหละ
น้องคอนก็บ่ได้ถ่ายคลิปโดน เพราะว่าโทรศัพท์เพพี่น้อง หาก็ไปแปลงมามื้อวานนี้ วานนี้วันอาทิตย์ไปแปลงโทรศัพท์อยู่เซโน ขี่รถจักรไป
เฮ้ย
แล้วเลย
พากันนั่งพี่น้อง ยังบ่ทันเมือซ้ำ แม่ใจเพิ่นก็ยังบ่ทันเมือ หนาว
หนาวพี่น้องจนจัง
ตอนนี้ก็พากันไล่ว่ามื้อนี้ได้เท่าใดเท่าใด แล้วก็มื้ออื่นก็บอกแม่เนาะแม่เนาะ บอกแม่เลขเพิ่นพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็เอาเงินมาให้
แม่ไล่ให้เพิ่นพี่น้อง
นี่
ให้เพิ่นถ่ายคลิปเลย แม่เป็นคนไล่ ซั่นเลยเพิ่นสิได้ไล่เอง ให้เพิ่นถ่ายก่อน
<laughs>
ກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຫຼາຍແລ້ວເນາະ ເປັນທິດສອງທິດຮອດບໍ່ລະ?
ແມ່ນ.
ໂທລະສັບເພິ່ນເປ່ເພເນາະ.
ປະມານນັ້ນແຫຼະ ປະມານ 2 ທິດນີ້ແຫຼະ.
ຕອນນີ້ກໍແປງໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍຊິໄດ້ຖ່າຍຕໍ່ໄປເດີບັດນີ້ເດີ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປກໍຊິໄດ້ຖ່າຍໄປແລ້ວ. ເພິ່ນຂາຍໄດ້ມື້ນີ້ກໍປະມານ 400,000 500,000 ເນາະ.
14 ກຸມພາ ພີ່ນ້ອງພາກັນໄປເປັນຄູ່ເປັນຄູ່ຢູ່ນັ່ງແຄມທາງແນມເບິ່ງເຂົາ.
ໂອ້ ອິດສາເຂົາບໍ່ລູກ <laughs> ນ້ອງຄອນບໍ່ມີເດ້ ເຈົ້າກໍ 14 ກຸມພາກັບແມ່ກັບແມ່ໃຈນີ້ເດ້ ແມ່ໃຈ.
ສະບາຍດີ.
ເອີ 14 ກຸມພາພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວ ດຶກແລ້ວໃດ
ເມືອແລ້ວບໍ່ເຈົ້າ?
ຊິເມືອແລ້ວ ດຶກແລ້ວ.
ເພິ່ນຊິເມືອໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເມືອບໍ່?
ໜາວເດ້ ມັນດຶກ ຈັກໜ້ອຍແຮງໜາວ.
ກໍບໍ່ຖືກເນາະ.
ໜາວ ເລກກໍບໍ່ຖືກ.
ງວດກີ້ນີ້ເພິ່ນຖືກໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ງວດກີ້ນີ້ເພິ່ນຖືກ 1,000 ພໍດີ 80,000 ເປັນເງິນ
80,000 ກີບ ໄດ້ເງິນ
80,000 ກີບ. ກໍມື້ນີ້ຫັ້ນບໍ່ມີຄົນຖືກບ້ານເຮົາເນາະ ຢູ່ກະລອງ.
ມີແຕ່ກະລອງ ຢູ່ບ້ານໄກ ນ້ອງຄອນໄປຂາຍຢູ່ແຖວ
ພຸ້ນແຫຼະ ໄປສົ່ງ.
ກະນ້ອງຄອນກະຂາຍ 100,000 ກະນ້ອງຄອນກະໄດ້ແຕ່ 30,000 ກີບ.
ເລກຈົດເນາະໂຕນີ້.
ແມ່ນ ຄັນເລກກົດອັນໂຕຫົກໂຕແຫຼະ 100,000 ຕໍ່ 15,000 ກີບ.
100,000 ຕໍ່ 15,000 ກີບບໍ່ລູກ?
ແມ່ນ.
ເອີ ກະຍັງອັນເດ້ ໂຕນີ້ກະໂຕນີ້ 400,000 ປາຍເນາະ.
400,000 500,000 ໂຕນີ້.
ເຈົ້າກໍໄດ້ເດ້ 3 5 15 ກໍໄດ້ 150,000.
150,000.
ເປັນເງິນໄທກໍ 500 ເນາະ ເກືອບຮອດ 500 ແລ້ວ. ໂຕນີ້ອີກເດ້ ໂຕນີ້ກໍໄດ້ 30,000 ພໍດີ 500 ກວ່າບາດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເປັນເງິນບາດ. ເພິ່ນຫາເງິນໄດ້ມື້ນີ້ ເປີເຊັນຂອງນ້ອງຄອນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເພິ່ນເກັບເດ້ພີ່ນ້ອງ ກະປຸກໝູເພິ່ນ ໂອ້ຍ
ຊື້ກະປຸກໝູມາປ້ອນແລ້ວ.
<laughs> ແມ່ວ່າຈະປ້ອນໝົດໃຫ້ແມ່ແດ່ເດີ ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ປ້ອນເລີຍເດີ ວ່າບໍ່ມີແລ້ວ. ເລກນີ້ກໍຊື້ງ່າຍໆເດ້ພີ່ນ້ອງ ເລກຫວຍພັດທະນາລາວນີ້. ນີ້ລະໄປຖ່າຍເພິ່ນເບິ່ງທາງນີ້ ນາມສັດເດ້ພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ໃຜຢາກຊື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຊື້ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ໂຊກດີເດີ.
ເລກອັນອອກມື້ນີ້ກໍເລກກະປູນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເລກກະປູເນາະ.
3979.
3979 839 ເນາະລະເນາະ.
ແມ່ນ. ຈັກໜ້ອຍກໍຊິພາກັນເຂົ້າໄປໄລ່ຢູ່ໃນເຮືອນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໜາວແຮງຢູ່ນີ້ ນັ່ງຢູ່ແຄມທາງ.
ຂາຍແລ້ວກໍກິນເຂົ້າຢູ່ນີ້ເລີຍ.
ປີໜ້າກຸມພານີ້
ປີໜ້າ
ຈື່ໄວ້ເດີ ກຸມພາ ປີໜ້າຊິເລກກະປູອີກ.
<laughs>
ຊິກັບແລ້ວບໍ່จ๊ະ?
ກິນເຂົ້າເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຂາຍຈາມນຳ ຈາມນີ້ຂອງແມ່ອານົນ ອັນນີ້ຫາຂອງສາມິງ. ກໍກິນເຂົ້າຢູ່ນີ້ເລີຍ ຊື້ນຳເພິ່ນລະກິນຢູ່ນີ້ ກໍຂາຍຢູ່ນີ້ ຂາຍເລກນຳ.
ຂາຍເລກນຳ ແລ້ວກໍນັ່ງກິນເຂົ້າຢູ່ນີ້ເລີຍ.
ເລກກໍຄົນຂາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຂາຍຫຼາຍ.
ดีแล้วน้องคอนยังได้ส่ำนี้ขายใหม่
แม่น
งวดที่ 3แล้วบ่ล่ะเจ้า
งวดที่ 3 มีคนถูกนำทุกงวดพี่น้องเอ้ย
งวดที่ 3
<laughs> งวดอัน
ถูกทุกงวดเลย <laughs>
ที่แรกก็ 10,000 เนาะแม่
แม่น
เลขอัน 22 ออกพี่น้อง
25
22
22 ที่แรกตอนเราขายงวดทำอิฐ
22บ่
บัดงวดที่
นะ
2ก็ออก 25 เจ้าเด้ถูกหั้นเด้
25
<laughs>
แม่บ่มีเลยแม่ <laughs>
งวดที่ 3ก็นี่แหละพี่น้อง มียาแอถูก
งวดที่ 3 นี่ก็อยู่กะลองเนาะ
3,000 กีบอยู่กะหลอง คนไทบ้านกะหลอง มื้ออื่นก็สิได้เข้าไปส่งเงินให้เพิ่นแต่เช้า <laughs> ไกลเติบ
ไกลบ่ล่ะกะลอง
ไปเติบ
เลยผู้ขี่เข้าไปอันนั้นในพู้
โอ้ยค่อยไปค่อยมาลูกเอ้ย
ไปกับหมู่น้องคอนก็บ่กล้าไปคนเดียวเพราะมันเป็นป่า เป็นป่าลึกผ่านป่าช้าไปอีก <laughs> ขายเลขน้องคอนก็ยังบ่ทันเป็นปานใดพี่น้อง
ก็เว้าไปแหละ
ค่อยเป็นค่อยไป ไปขายอันอยู่บ่อนไกลก็ถามเพิ่น <laughs> เพิ่นว่าเอาเลขนั้นเลขนี้ก็ถามเพิ่นว่ามันเขียนแนวใดแนวใด
อืม
<laughs> รู้จักแต่แบบเป็นสัตว์หั้นนะบ่รู้จักว่าเลขมันเขียนจั่งใด คือแบ้เนาะมันแบ้เขาว่าซื้อเลขแบ้น้องคอนก็บ่รู้ว่าเลขอิหยังก็ต้องได้ถามเพิ่น
แม่น เออมีแต่เบิ่งนำนี่แหละพี่น้อง
ของ
เบิ่งนำตาตารางเนาะ
ไปขายแล้วน้องคอนบ่ได้ถือ
ถ้าเราไปขายบ่อนอื่นก็สิบ่เห็น
มีแต่หมู่ถือไปเบิ่งนำหมู่
เบิ่งนำหมู่บ่ลูก
ฮ้องถามบางทีก็ถามคนซื้อหั้นแหละเขียนแนวใดแนวใดว่าเลขอันนั้นเลขอันนี้
เพิ่น
เพิ่นก็หัว
อย่ามัน
แม่ค้าเลขแนวใดว่าบ่รู้จักฮอดเลข
<laughs> แม่ใหม่
<laughs> น้องคอนก็ตอบอันซั้นแหละแม่ใหม่
ค่อยเป็นค่อยไปแหละเนาะ
เป็นค่อยไป
เออ ส่วนตอนนี้หั้นแม่เป็นคนเข้าหัวครัวให้เองเด้อพี่น้อง เลขที่น้องคอนเพิ่นได้ขายพู้
เข้าเองบ่เป็นพี่น้อง เข้าเองนี่เฮ็ดตกหัวครัวนี่ตายเลย
เต็มเลย แม่เป็นคนเข้าหัวครัวเองแล้วก็ถ่ายส่ง
ถ่ายส่งให้แม่ใหญ่เพิ่น
2 ใบ 3 ใบแล้วเพิ่นขายมื้อนี้เนาะ เด้กับตัวนี้นำ
ขายได้แล้วก็มื้ออื่นตอนเช้าก็แม่เพิ่นก็มาส่งเงินให้แต่ละเทื่อก็
ไล่เปอร์เซ็นต์กัน เปอร์เซ็นต์เพิ่นก็ได้หลายเติบเด้มื้อนี้ มื้ออื่นเพิ่นตื่นแต่เช้าอีกเนาะล่ะเนาะ มื้ออื่นขายขนมเบงบ่เจ้าคะ เอามาให้แหน่เด้อสิซื้อนำเด้อ ซื้อซอย
น้องคอนก็มื้อนี้ก็วันจันทร์พี่น้องเลิกโรงเรียนแล้วก็พอดีไปขายเลขกับหมู่
ซอยเพียงหักเอาละเอาติดหนี้
<laughs> ฮักได้หยัง บ่เกี่ยวกันดอก
ขายแล้วก็
ข้อยเป็นคน ข้อยซื้อ อันนั้นพูดของนางคอนเองตัวนะ อันนี้พูดของแม่ซื้อขนมเบง ซื้อซอยเพิ่นพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดขันหมากเบ็งขาย
ขายแล้ว
ลาวก็ลาวถูก
มื้ออื่นวันศีลบ่
มันศีลบ่
เออวันชิ้นน่ะก็ตั้งกล้องแล้วมาอื่น
14บ่
คันว่าดับ14ก็บางเทื่อก็ขายลัดเช้าก็ทัน
เออ
คันว่า15ก็มื้อฮื้อคันว่า14ก็แม่นมื้ออื่นนี่แล้วแหละ
อ๋อ
หยิบบ่ทันแหละบ่เห็นจะอันนั้นบ่อุ้ยแม่นดับ14อันนี้เพ็ง14 บ่
น้องคอนก็ สิเข้าไปในเลยพี่น้องบัดนี้อากาศหนาวแรง
เอาก็ทันออกเพิ่นลงใส่บาตรไปใส่บาตรแล้วก็แม่นมื้ออื่น
เข้ามาในเรือนเลยเด้อจ้าพี่น้อง อีแม่เพิ่นกำลังนับเงินให้จ้าพี่น้อง <laughs> จักสิได้ส่ำใดยังบ่ทันอันสรุปเทื่อ <laughs> เพิ่นกำลังนับเลย
นับเงินให้เพิ่น
แม่เล็กเพิ่นกะแชทมาเมื่อกี้นี่ว่า อันไล่เงินโลดเด้อ ว่ามื้ออื่นสิเอาไปให้แต่เดิกພຸ້ນນະ. <laughs> ทันใจเด้พี่น้อง แม่เล็กอันนี้ <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ. ແນວໃດກະຝາກຊ່ອງນ້ອງຄອນສະຫວັນແດ່ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ຝາກຊ່ອງລູກສາວນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.